สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันวันนี้จะมาทำเนื้อแดดเดียวค่ะ เนื้อวัวนะคะ พี่น้องเนี่ยเนื้อวัว เนื้อวัวด้วยค่ะ เนื้อวัว2 กิโลค่ะ เราจะมาทำเนื้อแดดเดียวสูตรคำพันธุ์ค่ะ ขั้นตอนแรกใส่เลยค่ะ น้ำมันเหมือนเดิมค่ะ ถ้า2 กิโลก็ใส่แค่2 ช้อนพอ แล้วเราก็ คลุกเคล้า ให้ เนื้อนุ่ม นี่ค่ะ เนื้อนุ่ม สูตรคำพันธุ์อัตราส่วน1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 1นะคะ ขึ้นอยู่กับ จำนวนเนื้อแดดเดียวว่ามากหรือน้อย เสร็จเรียบร้อย เกลือ เกลือค่ะพี่น้องเกลือค่ะ เกลือเกลือเกลือ ไม่ต้องใส่ช้อนพูนนะคะ1 2ค่ะ2ค่ะ2แล้วก็ กระเทียมใส่ไปเลยค่ะ กระเทียม กระเทียมก็ ใส่2เหมือนกัน แต่ครูอยากใส่เยอะๆเป็น3เพิ่มได้ค่ะ อันนี้คือข้าวที่เราแช่น้ำ ใส่1ช้อน ใส่2ช้อนไปเลย อย่างละ2น้ำตาลก็2ปั๊บ2ค่ะ2ค่ะ น้ำตาล2ดูนะคะทีเนี้ย ก็จะผสมคลุกเคล้าเข้ากัน คั่นเลยค่ะพี่น้องคั่นเลยค่ะ คั้นเลยคั้นเลยนี่ค่ะ คั้นเลยนะคะคั้นเลยนะคะคั้นเลยนะคะ จะเป็นสูตร ครูคำพันธุ์นะคะ สูตรครูคำพันธุ์เองเลย ปั๊บ
ใช้แม่น้องยาเลย เป็นเมียนนะเดี๋ยว
ให้มันเข้ากันดีๆเลยค่ะ อัตราส่วน2 ต่อ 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 2ด้วยค่ะ น้ำมันพืช2ช้อนเนื้อหมู2กิโลโอ้ยเนื้อวัวขออภัยค่ะพี่น้องเนื้อวัว2กิโลน้ำมันพืช2ช้อน น้ำตาล2ช้อน เกลือป่น2ช้อนแต่ว่าไม่พูนนะคะ เอานิดๆแล้วก็ กระเทียม2-3ช้อนใส่ได้เลยกระเทียมให้หอมๆแล้วก็ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำแล้ว ใส่ช้อนเดียวก็ได้ค่ะ เอา ข้าวเหนียวใส่ช้อนเดียวพอ นี่ค่ะ คั้นคั้นคั้นให้เข้ากันเลย ไม่ต้องใส่อย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวเนื้อจะไม่แดงไม่สวย เราจะใส่เกลือเป็นตัวหลัก นี่ค่ะ
สองตาสุดท้ายอ่ะคือสองตาสุดท้ายเลย
ใส่เกลือเป็นตัวหลัก
เอารวมกัน
ค่อยๆใส่ มันไม่ได้ใส่ทีเดียวพร้อมกันเลยโอเคค่ะ
เอาอีกบอก
เรียบร้อยค่ะ ที่อยู่ติดเนี่ยก็คือมันเอาออกไม่ได้
เอาเบอร์ละปี
โอเคค่ะ
เอากัด
ใส่ให้หมดเลยค่ะ
แม่งเบิร์นะเจ้า
อัตราส่วนเป็น2หมดเลยนะคะ2ต่อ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 2ทุกอย่าง
เอาใช้ยังไงกันเนี่ย
จะลงตัวเป๊ะ จะอร่อย ซีอิ๊วขาวอะไรต่างๆไม่ต้องใส่ค่ะมันจะดำ เนื้อหมูไม่น่าเนื้อวัวไม่น่าทานค่ะ คั้นลงไปเลยค่ะพี่น้องปึ๊บปึ๊บ คั้นแล้วก็จะหมักไว้ก่อน เดี๋ยวครูพันไปธุระกลับมาก่อน เดี๋ยวถ้าตากเลยก็ได้นะถ้ามีกระด้งคุณวิโรจน์ขอกระด้งเลยค่ะ วิโรจน์ขอกระด้ง2 ใบนะลูก แป๊บเดียวตากไว้กว่าเราจะได้มา
ไม่ได้นั่งเปิดนาฬิกานั้นเลย
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ครูพันธุ์ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเข้ามาติดตามค่ะ
ไม่ได้พี่ว่าไหน
ทุกงานทุกอาชีพทุกภาคส่วนเลยค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ
อันน้ำแดงกับน้ำเปิ้ลเอาไว้ใส่น้ำน้อย
ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ
น้ำแดงกับน้ำเปิ้ลนะลูก
ขอบคุณมากๆนะคะก็คือเนื้อวัว2 กิโล ข้าวเหนียวแช่น้ำ2 ช้อนน้ำตาล2 ช้อนเกลือป่น2 ช้อน ชูรส ปลายช้อน ชูรสไม่ต้องใส่เยอะค่ะใส่ปลายช้อนพอแล้วก็คั่นคั่นคั่นลงไปเลยค่ะพี่น้องเนี่ยคั่นคั่นคั่น อันนี้ FC สั่งมานะคะเนี่ย อันนี้ก็ต้องส่งให้ FC เดี๋ยวครูพันตากก่อน FC สั่งมาว่าเนื้อแดดเดียวครึ่งกิโล เนื้อแดดเดียวเนี่ยขายถ้าเนื้อวัวนะคะขายกิโลละ600 บาทค่ะ ครึ่งกิโลก็300 บาท แต่ว่า เนื้อหมูก็ ขายกิโลละ500 บาทค่ะครึ่งกิโล250อันนี้คือราคาที่ครูพันธุ์จะจำหน่ายนะคะ นี่ค่ะเนื้อวัวเนี่ยเนื้อวัวแพงมากเลยค่ะเนื้อวัวก็แพง เพราะฉะนั้นเนื้อแดดเดียวของเนื้อวัวก็จะกิโลละ600 บาทค่ะ เนื้อแดดเดียวของหมูที่ครูพันธุ์แล่มาจาก
ไปกับยายก็ไปเพื่อนไปพ่อแม่ไป
ขอบคุณ FC มากๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเราตากเลยทีนี้ค่ะ ตากใส่กระด้งเลยค่ะ คมพัน ไป ตลาดก็พอดีอะค่ะ ได้มากลับ1 กิโลค่ะ เอาอันนี้เนื้อหมู เนื้อวัว2 กิโล นี่ค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ ได้ไม่เยอะหรอก รสฝีมือครูคำพันธุ์ค่ะ กระด้งเดียวก็น่าจะพอแต่ว่าเราตากทีๆกันหน่อย ตากทีๆกันหน่อยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ อันนี้ FC สั่งมาค่ะ ก็จะส่งพร้อมแคบหมูค่ะ แคบหมูก็ แคบหมู นี่ก็ครูคำพันธุ์ทำอย่างดีเลยนะคะ แคบหมูก็จะเป็นกิโลละ500 บาทค่ะ ครึ่งกิโลก็250ค่ะ แคบหมูอย่างดีเลยค่ะ อร่อยอร่อย อะไรนะคะ เหยียดช่วยน้องใช่ไหมช่วยกันเหยียดโอเคค่ะ
เออเฮ็ดเหยียดออกจังซี้
จะได้ตรงๆใช่ไหมคะโอเคค่ะ
แม่นมันจั่งบ่หด
พี่สาวค่ะ พี่สาวมาทำช่วยน้องสาวเอาโอเคค่ะ
จ้า
จะตากไว้ให้ FC นะคะวันนี้
บ่แม่นเฮ็ดอ่อนๆ
ค่ะ ครึ่งกิโลก็300 บาทค่ะ สามารถที่จะสั่งเข้ามาได้เลยนะคะฝีมือครูคำพันธุ์ค่ะแซ่บแซ่บอร่อยอร่อยค่ะ
แล้วสายตาไป
หมูแดดเดียวก็กิโลละโทษทีนะคะ หมูแดดเดียวกิโลละคุณฤทธิ์ลงตรงนี้ค่ะ หมูแดดเดียวกิโลละ500 บาทค่ะ แห้งแห้งอร่อยอร่อยค่ะ ถ้าเนื้อแดดเดียวก็กิโลละ600ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะส่งไปพร้อมกับแคบหมูค่ะ ส่งไปให้ FC พร้อมกับแคบหมู เราตั้งใจในการทำค่ะ เพื่อผลผลิต เพื่อคุณภาพที่ดีนะคะ แล้วก็สะอาดทุกขั้นตอนค่ะสะอาดทุกขั้นตอนโอเคค่ะ อันนี้ป้าดอกล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง
ค่ะเที่ยคุณเนาะ
พี่สาวครูคำพันธ์ล้างมือฆ่าเชื้อเรียบร้อยนี่ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ พอยังคะ พอแล้วนะคะ โอเคโอเค เลิศเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ